ยายสะอาดเติมพิมายอยู่บ้านหนองบัวอายุ60 ปีจ้า
จ้ะหนูก็ชื่อสมรใจเดียวค่ะบ้านอยู่บ้านหนองบัวอายุ40 ปีจ้า
คุณยายเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวนี่นานหรือยัง
2 ปีแล้วจ้ะ
ยายที่คุณยายขายอ่ะคุณยายขายราคาเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทธรรมดา
เริ่มต้น
20พิเศษ30 บาท
ทำไมคุณยายถึงขายแบบราคาถูกอะไรเงี้ยจ๊ะ20 บาทเอง
เอาลูกค้าด้วยเงี้ยจ้ะ
เองขายแบบราคา
ราคาแบบย่อมเยา
ต่ำนี่แหละจ้าแบบคนไปคนมาใครก็กินได้
จ้ะ
ชื่อยายทองย้อยชาญเข้าค่ะ
ปกติมากินก๋วยเตี๋ยวบ่อยไหมคะที่นี่
โอ้นำหลานมากินบ่อยค่ะ เพราะว่าราคาถูกด้วยของเด็ก10 บาทเองค่ะ
อ๋อ
ของเด็ก10 บาทก็ได้เยอะอยู่ค่ะ เด็กชอบค่ะถึงเวลาก็กินก๋วยเตี๋ยวยายอ่วม